สวัสดีครับ ผมโฟนกฤชกรคำโสภาจากเพจพาน้องจองตั๋วหนังครับ หลังจากคลิปล่าสุดนะครับโฟนได้พาทุกท่านไปซื้อบัตรชมภาพยนตร์ด้วยโปรโมชั่นจาก True แล้วนะครับ วันนี้โฟนจะนำโปรเด็ดๆอีกโปรหนึ่งครับ ก็คือโปร Citi Premier และ Citi Royal Orchid Plus นะครับ ราคาตั๋วจากราคาปกตินะครับจะสามารถลดเหลือเพียง 69 บาทเท่านั้น โดย 1 บัตรครับสามารถรับสิทธิ์ได้ 2 สิทธิ์ต่อเดือนเลย ซึ่งโปรนี้เป็นโปรอีกตัวหนึ่งครับที่ถือว่าเด็ดมากๆ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับท่านจะต้องนำบัตรเครดิตตัวจริงเนี่ยครับไปซื้อที่เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์ทางหน้าสาขาเท่านั้น ในปัจจุบันครับท่านสามารถซื้อโปรโมชั่นนี้ด้วยตัวเองได้แล้วนะครับโดยผ่านทางแอปพลิเคชัน SF Cinema หรือผ่านทางเว็บไซต์ sfcinema.com นะครับ เดี๋ยวฝนจะพาทุกท่านไปดูรายละเอียดของโปรโมชั่นตัวนี้ก่อนครับว่ามีโปรโมชั่นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ซึ่งหน้าบัตรที่สามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นตัวนี้ ก็จะเป็นหน้าบัตรแบบนี้นี่เองว่าเป็น Citi Royal Orchid Plus นะครับ ก็ราคาจะเหลือ 69 บาทเท่านั้น โดยจำกัดที่ 2 สิทธิ์ต่อบัตรต่อเดือน โควต้ารวมทั้งหมดอยู่ที่ 1,000 ที่นั่งครับ โดยสิทธิ์ตัวนี้จะอยู่เป็นสิทธิ์แบบ first come first serve นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อน ถ้าสมมติว่าสิทธิ์ครบไป 1,000 สิทธิ์แล้วก็ต้องรอใช้สิทธิ์ในเดือนต่อไป ซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้ครับต่อครั้งล่าสุดถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 ครับ ที่ Citi ต่อโปรกับ SF มานะ โดยวิธีการซื้อตั๋วครับ เดี๋ยวฝนพาทุกท่านไปเลือกภาพยนตร์ที่ต้องการชมก่อน ตอนนี้ก็คือเหลือรอบดึกรอบเดียวแล้วก็คือเป็นประมาณเที่ยงคืน 20 ประมาณนี้ เพราะว่าวันนี้ฝนก็ทำคลิปก็ดึกแล้ว เดี๋ยวฝนพาไปดูที่ Cosmo Bazaar ดีกว่า เดี๋ยวฝนเลือกเป็นเก้าอี้ Deluxe Seat นะครับว่าจะเป็นยังไงสังเกตราคาที่ด้านขวาล่างครับ ราคาจะเหลือราคาปกตินะครับจะอยู่ที่ 220 บาท ฝนกด Discount and Promotion มุมล่างซ้ายครับกด Promotion and Voucher Add เข้าไป เลื่อนหา Pro Citi Royal Orchid Plus หรือเป็นบัตรพรีเมียร์ก็ได้นะครับตัวนี้ โดยหลายท่านครับก็สงสัยว่าอ้าวเขาให้กรอกตัว โปรโมชั่นโค้ดนะครับแล้วฉันจะกรอกอะไร ก็คือกรอกเลขหน้าบัตรเครดิต 16 หลักครับ ก็คือมันดอกจันไว้ข้างล่างสุดนะว่าคีย์หมายเลขหน้าบัตรเพื่อเช็คสิทธิ์เดี๋ยวผมก็จะทำการคีย์เลขบัตรเข้าไปกด submit ดูครับจากราคา 220 บาท ก็จะเหลือ 69 บาทเท่านั้นครับสำหรับท่านใดที่ต้องการซื้อ 2 ที่นั่งครับ ให้ทำการคีย์เลขหน้าบัตรครับเข้าไปอีก 2 ครั้ง ก็จะได้เป็นส่วนลด 69 บาท 2 ที่นั่งไปเลยเดี๋ยวฝนจะลองทำให้ดูเลยก็ได้ว่ากด add เข้าไปกรอกโค้ด 2 ครั้ง ก็จะได้ราคาเป็นราคา 69 บาท 2 ที่นั่งเลยนะครับ ก็จากราคาเป็น 440 ก็จะเหลือ 138 บาทเท่านั้น โอ้โห คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ ยิ่งกว่าโปร dtac Gold Member ที่ราคา 70 บาทอีก ซึ่งตัวนี้สามารถรับสิทธิ์ได้ 2 ที่ต่อเดือนอีกต่างหาก แต่ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องเป็น 2 สิทธิ์ในครั้งเดียวกัน ท่านสามารถแบ่งรับสิทธิ์ว่าวันนี้รับ 1 สิทธิ์ แล้วพรุ่งนี้ไปรับอีก 1 สิทธิ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วพอกด continue ไปปุ๊บ มันจะให้กรอกเลข โอ้โอ สงสัยโฟนกรอกเล่นเยอะไปหน่อยนะครับ ตัวเลขเมื่อตะกี้นี้ ก็โดยวิธีการใช้โปรโมชั่นตัวนี้ครับ มันจะบังคับนะครับให้เราชำระเงินผ่านทางบัตรเครดิตเท่านั้นครับ ก็คือเป็นเลขตะกี้นี่แหละที่เรากรอกเข้าไปนะครับ ก็สามารถชำระเงินได้ตามปกติเลย ก็คือกรอกอีเมล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เป็นบัตรเครดิต คือชื่อ เลขบัตรเครดิต 16 หลัก วันหมดอายุ แล้วก็ CVV ครับ เมื่อชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา ท่านใดที่ต้องการปริ้นตั๋วกระดาษนะครับ ก็สามารถนำตั๋วไปปริ้นที่ตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ หรือตู้ e-ticket kiosk ได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่ต้องการปริ้นก็สามารถโชว์ QR code เข้าหน้าโรงหนังได้เหมือนเดิมครับ สำหรับท่านใดที่ดูหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็อย่าเพิ่งสปอยนะ โฟนก็ยังไม่ได้ดูเลย <laughs> เดี๋ยวว่าจะหาโอกาสว่างๆไปดูแล้วเหมือนกันครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โฟนด้วยครับ สวัสดีครับ